ส่วนอีกด้านหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ไปคุยกันเรื่องของมาตรการที่จะดูแลเศรษฐกิจในการที่จะช่วยเหลือประชาชนครับก็นักการเงินก็แนะนำครับทางกนง.นะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินบอกว่าน่าจะมีการลดการนำเงินส่งกองทุนฟื้นฟู โดยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร CIMB ไทยครับคุณอมรเทพจาวลาก็บอกว่าเศรษฐกิจปีนี้น่าจะชะลอตัวกว่าที่คาดเอาไว้ คือคาดไว้ก็ไม่สูงนะฮะ 2.6% แล้วอาจจะไม่ดีเท่าที่คาดด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องการนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นก็เป็นไปได้ที่ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินก็อาจจะปรับดอกเบี้ยนโยบายลงไป 0.25% ในปีนี้ ปัจจัยก็คือว่าโควิดรอบนี้ฮะทำให้กำลังซื้อในประเทศอ่อนแอการเดินทางข้ามจังหวัดการท่องเที่ยวในประเทศก็หดหายไป ส่วนตัวเนี่ยคุณอมรเทพบอกว่าอยากให้กนง.ลดดอกเบี้ยรอบนี้ฮะเพราะว่าพอลดแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลากว่าจะส่งผ่านอัตราดอกเบี้ยให้กับแบงก์ในระบบแล้วก็มองว่าการที่คลังจะแจกเงินนะฮะ 3,500 บาท 2 เดือนหรือว่ามาตรการช่วยเหลืออื่น อาจจะไม่พอฮะโอ้ใช้คำนี้เลยนะอาจจะไม่พอในการประคองประชาชนกับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบดังนั้นนโยบายการเงินก็ต้องมาฮะต้องเป็นกองหน้าเฉพาะวันนี้ในตลาดมีสภาพคล่องเยอะมากแต่สภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยยังไปไม่ถึงระดับล่างกับผู้ประกอบการกลุ่ม SME ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าเกิดไม่ลดดอกเบี้ยแล้วก็ไม่กระทบกับธนาคารพาณิชย์นะฮะในการประชุมกนง.วันที่3กุมภาพันธ์ก็อาจจะใช้วิธีการลดเงินนำส่งเงินสมทบกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินก่อนถ้าทำอันนี้แล้วยังแก้ไม่ได้ภายใน1ไตรมาสเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นค่อยไปลดดอกเบี้ยในการประชุมกนง.เดือนมีนาคมต่อ ซึ่งก็คล้ายๆกันนะครับผู้บริหารของ TMB Analytics คุณนฤทธิ์สถาผลเดชาก็บอกว่ากนง.ยังไม่น่าจะลดดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจโตเกิน 2% ขึ้นไปและถ้าเกิดว่าขยายตัวต่ำกว่า2เนี่ยก็ถึงจะเอาเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยเอามาคิดว่าจะทำไหม แต่ก็ต้องไปเทียบกันกับการลดเงินนำส่งสมทบกองทุนฟื้นฟูว่าแบบไหนจะได้ประโยชน์เพราะว่ากนง.เองก็มีทางเลือกมีเครื่องมือส่วนตัวเนี่ยคุณนฤทธิ์บอกว่าสนับสนุนในการปรับลดเงินนำส่งสมทบกองทุนฟื้นฟูเหมือนกันเลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของทาง TNN ช่อง 16 แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทีเดียวครับ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดที่จะติดตามรับชมรายการสดๆนะครับ ก็สามารถดูได้ผ่านช่องทาง Facebook TNN Live ครับ แล้วก็สามารถติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้ด้วยเพียงแค่กดลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ง่ายๆเท่านี้เองครับ